Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Jayāsanāgatā buddhā jetvā māraṃ savāhanaṃ, catusaccāsabhaṃ rasaṃ ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā, sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ buddho dhammo dvilocane, saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ ure sabbaguṇākaro. Hadaye me anuruddho sārīputto ca dakkhiṇe, koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ ānandarāhulā, kassapo ca mahānāmo ubhāsuṃ vāmasotake. Kesato piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo va pabhaṅkaro, nisinno sirisampanno sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī cittavādako, so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Puṇṇo aṅgulimālo ca upālī nandasīvalī, therā pañca ime nalāṭe tilakā mama. Sesāsīti mahātherā vijitā jinasāvakā, etāsīti mahātherā jitavanto jinorasā, jalantā sīlatejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ, dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ, ākāse chadanaṃ āsi sesā pākārasaṇṭhitā. Jinā nānāvarasaṃyuttā sattappākāralaṅkatā, vātapittādisañjātā bāhirajjhattupaddavā, asesā vinayaṃ yantu anantajinatejasā. Vasato me sakiccena sadā sambuddhapañjare, jinapañjaramajjhamhi viharantaṃ mahītale, sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamanto sugutto surakkho, jinānubhāvena jitupaddavo, dhammānubhāvena jitārisaṅgho, saṅghānubhāvena jitantarāyo, saddhammānubhāvapālito carāmi jinapañjareti. สาธุ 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 ก่อนทำงานนะคะทุกคน ก่อนทำงานก็มาสวดชินบัญชรสักหนึ่งรอบ ทำให้เราสบายใจนะคะทุกคน ถ้าใครแบบสวดได้ก็สวดบทไหนก็ได้นะคะทุกคน สวดให้ความสบายใจค่ะ ให้โลกสงบสุขนะคะทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุข สาธุ สาธุ ตื่นใส่บาตรไม่ทันนะคะทุกคน ตื่นไม่ทันพระค่ะ นอนดึก ปิดร้าน 3-4 ทุ่ม กว่าจะทำความสะอาดโน่นนั่นนี่ก็สายนะคะ มันเป็นข้ออ้างนะคะทุกคน ถ้าเราจะลุกมาใส่จริงๆ มันก็ทัน แต่เราก็อยากนอนให้อิ่มนะคะทุกคน ใครขยัน ก็ทำบุญก็ได้บุญนะคะทุกคน เช้านี้ก็มาทำงานเหมือนเดิมนะคะทุกคน ตื่นเช้ามาก็อาบน้ำแต่งตัวเหมือนเดิมทุกวัน ทำงานปกติเหมือนเดิมทุกวัน สวดมนต์ตอนเช้า สวดมนต์ตอนเย็น ความสบายใจนะคะทุกคน นั่งแล้วลุกไม่ไหวนะคะทุกคน คนอ้วน อ้วนอ้วน ทำงานเหมือนเดิมนะคะทุกคน วันๆก็เหมือนเดิมๆนะคะ ชีวิตประจำวัน ตื่นเช้ามาอาบน้ำ แต่งตัวก็สวดมนต์ก็ทำงาน บางอย่างก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะทุกคน บางทีก็สวดชินบัญชร บางครั้งก็สวด 9 จบบ้าง 19 จบบ้าง 3 จบบ้าง 5 จบบ้าง แล้วแต่เราเนาะคะทุกคน ช่วงกลางวันถ้าเราไม่มีงาน ไม่มีลูกค้าเราก็ นั่งทำสมาธิ สวดคนเดียวนะคะคน ไม่มีลูกค้าเราก็นั่งสวดมนต์ สวดเรื่อยเปื่อย สวด มหาจักรพรรดิที่พระอาจารย์ท่านเคยแนะนำให้สวด มหาจักรพรรดิ ชินบัญชร แล้วก็คาถาเงินล้าน แล้วก็อะไรนะ สีวลีอะไรนะคะ สีวลีบท ไม่รู้เขาเรียกว่าบทอะไรนะคะ ที่ท่องสีวลีอะไรนะ สีวลีมหาเถรังวันทามิอะไรนะ ท่อง มันท่องเพื่อความสบายใจนะคะ ท่องให้มันมีสมาธิ มีเพื่อนบอกว่า เราน่ะเป็นคนขยันนะ แต่ขยันผิดที่ ขยัน 10 ปีก็ไม่รวยอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคน แต่เราก็ ไม่คนเรามันก็คิดไม่เหมือนกันนะคะ ทุกคนเราสบายใจที่จะทำแบบไหนเราก็ทำแบบนั้น อาจจะไม่รวย แต่เราสบายใจ บางทีเราคงไม่เหมาะที่จะทำกิจการใหญ่โตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็คงจะดูแลหรือว่า ดำเนินการไม่เป็นนะคะทุกคน เราก็อยู่แบบชาวบ้านชาวบ้าน เราไม่เก่ง เราอยู่แบบมีความสุขน่ะ อยากรวยไหมก็อยากรวยนะทุกคนแต่เราไม่ถนัดนะคะทุกคน อันไหนที่เราไม่ถนัดเราก็ไม่อยากจะลองนะคะทุกคนอีกอย่างหนึ่งมันเป็นการลงทุนที่เสี่ยงมากเพราะเราก็ไม่ได้มีต้นทุนเยอะนะคะทุกคนและต้นทุนเราไม่ได้สูง แล้วก็ต้องทำได้ประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วเราก็อายุเยอะแล้วก็ไม่อยากจะดิ้นรนอะไรนะคะทุกคน อยู่ให้มีความสุขในแต่ละวัน จริงๆแล้วในแต่ละวันทุกวันเนี่ยนะ อยู่ให้ปลอดโรค อยู่ให้สุขภาพแข็งแรงนี่ก็ถือว่าดีที่สุดแล้วนะคะทุกคน เพราะว่าจะออกไปไหนมาไหน จะเปิดหน้ายังไม่ได้นะคะทุกคน นี่มันลำบากแม้กระทั่งไปไหนก็ต้องปิดหน้าปิดตาปิดปากปิดจมูกนะคะทุกคน เราไปทำอย่างอื่นมันคงจะลำบากแค่ออกจากบ้านก็ยังลำบากแล้วนะคะทุกคน ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะทุกคน ขอให้ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ขอให้มีความสุข ขอให้วันนี้เป็นเช้าที่สดชื่นตลอดทั้งวันและก็ตลอดทั้งเดือนและก็ตลอดทั้งปีด้วยนะคะทุกคน ทำมาหากินขอให้ เฮงๆรวยๆ ขอให้สุขกายสบายใจนะคะทุกคน คนเราถ้าสุขกายสบายใจแล้วมันก็อะไรก็ไม่เท่าแล้วล่ะค่ะ ความสุขกายสุขใจนี่คือว่าสุดยอดของมนุษย์แล้วนะคะทุกคน ร่ำรวยมหาศาลถ้าเราทุกข์ใจ เราก็อยู่ไม่มีความสุขเองล่ะค่ะ แต่ว่าเงินใครอยากได้ไหมอยากได้ทุกคนค่ะ อยากมีเงินเยอะๆ ใครๆก็อยากได้นะคะ เป็นความฝันของทุกๆคนที่อยากได้เงินเยอะบ้าน มีบ้านมีรถ แต่ถ้าเราไม่มีเราก็ทำใจให้สงบ แล้วก็อยู่ให้มีความสุขนะคะทุกคน ในแต่ละวันทุกๆคนก็ดิ้นรนต่อสู้ค่ะ จริงๆเอาพูดความเป็นจริงเลยนะทุกคน วันๆเนี่ยหาเงินนะคะทุกคน ทุกคนหาเงินหมดแล้วค่ะ อยากได้เงินน่ะ เพราะแต่หลายๆอย่างมันต้องใช้เงินนะคะทุกคน อย่างเช่นคนมีลูก คนมีครอบครัวตั้งแต่เริ่มมีครอบครัวเลยนะคะทุกคน มันก็ต้องเตรียมเงิน เพื่อที่จะสร้างเนื้อสร้างตัว อยากได้บ้าน อยากได้รถเป็นของตัวเองนะคะทุกคน อยากมีเงินเก็บ พอสร้างครอบครัวเสร็จ เรามีลูก เราก็ต้องหาเงินเพื่อจะ support ลูกเรานะคะ อย่างเช่นการศึกษาอาหารการกิน เสื้อผ้า ยารักษาโรค ที่อยู่อาศัย ต้องหาความสะดวกให้ลูกตัวเอง การศึกษานะคะ สุขอนามัยหลายๆอย่างต้องใช้เงินนะคะทุกคน การศึกษาสำคัญ ถ้าคนยิ่งหาสิ่งที่ดีๆให้ลูก ต้นทุนมันก็ยิ่งแพงนะคะทุกคน แพงขึ้น แพงขึ้น เราก็ต้องลำบากที่จะหา และพ่อแม่นี่ก็ต้องลำบากขึ้น ไม่เหมือนสมัยโบราณนะคะพ่อแม่ก็ไม่ได้ให้ความสำคัญกับลูกในการเรื่องการศึกษานะเอาจริงๆนะสมัยนู้นสมัยปู่ย่าตายาย ก็จะให้การสำคัญการทำมาหากินซะมากกว่าเรียนรู้ประสบการณ์จริงมากกว่า พาลูกไปทำนาทำไร่ตั้งแต่เด็ก หาอาหารเป็นตั้งแต่เด็กไปตามป่าหาโน่นหานี่แบบตาม วิถีชาวบ้านนะคะทุกคน แต่ยุคนี้สมัยนี้ลูกหลานทำอะไรไม่เป็นแล้วนะคะทุกคน ตั้งหน้าตั้งตาเรียนแล้วก็ หาอะไรที่แบบตามสังคมอะค่ะเนี่ยซึ่งมันก็บางครั้งบางอย่างมันก็ไม่ได้จำเป็นนะคะ การที่จำเป็นก็คือการอยู่ให้ได้ในสังคมปัจจุบันการอยู่ให้รอด การอยู่ให้รอดนี่ก็คือหมายถึงว่า ทำมาหากินเป็น ครองตนอยู่ในสังคมเป็น ไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน ทำมาสัมมาอาชีพเป็น เพื่อจะมาเลี้ยงครอบครัวตัวเองนะคะทุกคนตั้งสติปัญญาอยู่ให้มีความสุข วันนี้หลายๆอย่างหลายๆคนอาจจะแบบ อยากได้เกินไปนะคะ ทุกคนอยากได้บ้านเห็นเขาได้บ้านก็อยากได้ทั้งที่ ต้นทุนของเราต่ำนะคะทำให้เป็นทุกข์นะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเราต้องอยู่เท่าที่เรามีนะคะทุกคน ไม่ใช่ว่าไม่อยากมีนะคะ ถ้าเรามีน้อยเราก็ต้อง มีน้อยอย่างมีความสุขนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ